ทริปครอบครัวนะคะทุกคน ตอนนี้เราออกจากบ้านหกโมงสี่สิบสองนาที เดี๋ยวเราจะแวะซื้ออาหารให้ลูกกินก่อน แล้วเราจะเข้าเขาใหญ่กัน เดี๋ยวรอชมทริปของเรานะคะทุกคน
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free.
ค่ะ
And in this moment, life is like a dream.
ไปเลยค่ะ
So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me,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  yeah. Life is a game that we play. I won't get away.
เป็นไงเย็นปะ ฮะ น้ำอุ่นเหรอ
We can find a safe place.
อ๋อเหรอ เป็นน้ำผุดใช่ไหม เป็นน้ำผุด
Within our company, within our company,
ลึกนะเนี่ยตรงเนี้ยลึกนะเนี่ยฉันว่า ตรงเนี้ยลึกอยู่ เนาะ
within our company.
เออแต่มันใสเท่านั้นเองเห็นพื้น
So come closer to me. Come a little closer.
มีตัว มีตัวไอ้นั่นเปล่า ตัวคุ้น มีคุ้นอ่ะ ระวังพี่อุ้ยนะ พี่อุ้ยชอบแพ้อะ ตัวคุ้น เออ มันเป็นแมลงอ่ะ ไม่ได้เอายา
How long can you hold
ตอนนี้ชมน้ำผุดเรียบร้อยแล้วเนาะ
onto your breath for? It's been too long now.
คน
I think that I'm bored.
ไปไหนต่อ
I second guess you,
แป๊บเดียวเอง
I second guess me,
<laughs>
I second guess them. Don't second guess we.
แค่มาเดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆ ให้
So come a little closer.
ร่างกาย เสร็จแล้วลูกก็จะพาไปหากินแล้ว เอา
พายไหมล่ะนี่ตัวใหญ่
พายเราไม่มีชุดใส่
อันนี้คือรอยมันลอกคราบใช่ไหม
เนมเนมไปดูตัวที่มันเดินอยู่ลูก
นี่
หรอ
เอาน่ะ
อุ้ยแล้วตัวเอ้ยนะ หนังผิวหนังมันมีพิษนามันจะไปกินอะไรอ่ะ
อ่า เจอกึ่งกิ้งกือยักษ์กิ้งกือป่า
เหรอ
อันนี้กลับทางนี้เลยใช่ไหมนี่ ออกทางนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ
แต่ไม่ถึง
เป็นไง แต่ไม่ถึง แถบนู้นไงลูกนู่น อ่ะลงไปสัมผัสเลยว่าเป็นไงบ้าง
ก้มเยอะเกินนะ
ระวังหัวทิ่มมา
โอ้เปียกทั้งตัวจบ
<coughs> อ่ะถึงยัง
ถึงแล้ว
เป็นไงบ้าง
เย็นนิดนึง
เออนี่ ก็เป็นอันว่ามาชมน้ำผุดธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยพ่อเนมพายเรือไปเรื่อยทางตามทางนี้แหละ
อ้าว
วิ่งชั่วโมงก็ สามสิบกิโลเท่านั้นมั้ง วิ่งออกไปป่ะ
ไปต่อจุดต่อไป ร้านข้าว <laughs> ใช่ไหม
เจ้าแรกของร้านนี้
ไปเลยเราจะไปกินข้าวร้านจ้ำเขา <laughs> ใช่ไหมไป
จ้ำเขา
ไป
เร็วมากเดี๋ยวนี้ไม่ฝ่อแล้ว
ลูกพามากิน ลงรถกัน
เดี๋ยวนี้ไม่ฝ่อแล้วเหรอ
ไป
แบบที่เซ็กซี่
เป็นเหมือน feel คาเฟ่ จ้ำเขาคาเฟ่อาหาร เนี่ย
สวยแล้วสวยแล้ว
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. Every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. Ooh, la, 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 la.
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
ตอนนี้เจ๊ตู่ก็จะเข้าชมสวนดอกไม้นะคะทุกคน
I'm such a clown, but I've got no frown on my little
อันนี้เ ข้าคนเดียวนะคะ สามีกับลูกไม่เข้าเจ๊ตู่เข้าคนเดียว
face. Why am I
ค่าเข้าหนึ่งร้อยค่ะ
so freaking cute sometimes, yeah.
จะเข้าไปชมดอกไม้นะคะ เดี๋ยวคอยชมนะคะว่าสวยไหม
I'm such a drama queen, I'm such a drama queen. And I wish there was a song that I could make that'll make you strong. 'Cause I'm tired of feeling low and sad and depressed. I gotta move on. La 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 la
มันสวยค่ะ มันเยอะ
la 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 la.
แต่ ว่าฝนมันตก ฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้ว ตอนนี้เจ๊ตู่ก็มาถึง นี่อีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน นี่ บันได เดี๋ยวเจ๊ตู่จะขึ้นบันได เปิดตัวให้สามีกับลูกเห็นว่าเรามาถึงนี่แหละ เขาจะเห็นเราไหม เย้ อยู่นี่ ฉันอยู่นี่ สามีกับลูก ฉันอยู่นี่ ว้าย ถ้าฝนตกเราจะกลับทันไหมคะเนี่ย โอเคนะคะ
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person
ไปต่อ ไปไหนต่อคะ
that actually matters. Every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name As the title, oh yeah. Ooh, la, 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 la.
สี่คนครับ
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah? I'm such a drama queen, I'm such a drama queen. And I wish there was a song that I could make that'll make you strong. 'Cause I'm tired of feeling low and sad and depressed. I gotta move on. La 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 la
นั้น
la la la.
วันนั้นดูอ่ะเนี่ยรูเนี่ยเนม
รูช้างเหรอ
เออ มันโผล่มาจากรูเนี่ย
อุ้ย
เขาก็ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน อากาศก็ดี ฝนก็หยุดตกแล้ว นี่ อากาศดีมาก เอานะคะ ตอนนี้เราก็ รอขึ้นคิวรถที่เราจองไปส ส่องสัตว์กันนะคะ เขาให้เรามารอขึ้นรถหกโมงสี่สิบ เราได้คิวที่รถเจ็ดศูนย์นะคะทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักเราจะได้ขึ้นรถไปชมส่องสัตว์กันแล้วนะคะ รถรถเริ่มทยอยออกกันละ ออกไปเป็น หนึ่งคิวละ แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะได้คันไหนนะคะทุกคน นี่เรากำลังดูดูคิวอยู่ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะได้ขึ้นรถไปส่องสัตว์กันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรอดูตอนส่องสัตว์นะคะ น่ากลัวไหมคะทุกคน ว้าย ช้าง อยู่นี่ อยู่ข้างหลังเราเนี่ยค่ะช้าง นี่นี่นี่ ตัวใหญ่มาก เจอแล้วหนึ่งตัว ยังไม่ได้ไปส่องสัตว์เลยเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ รอรถ หกโมงสี่สิบนะคะทุกคน รอรถอยู่ แต่ก็ยังไม่เห็นรถเรามาเลยหกโมงสี่สิบแต่รถคนอื่นเขาก็ออกไปกันหมดแล้วนะ รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่มาเราค่อยถามว่าของเราคันไหน เพราะยังไม่เห็นคิวรถเข้าเลย ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะทุกคน อ่า เราขึ้นรถเลย ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย อ่า เมื่อเราพร้อม รถเราก็จะออกแล้วนะคะทุกคน สมาชิก สี่คนห้าคนทั้งที่คนสอน หกคนทั้งคนขับ มานี่ เราจะไปละ
ไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะ
ไปดูสัตว์ เขาเนี่ย
ในส่วนมากจะเจอแต่ตัวเมีย
อืม
เออโดยส่วนมากเจอตัวเมียนี่ ผู้
เดินจากเลย
เดินหนีเลย ไม่ให้ดูเลย พ่อมันไปดูแลเมียกับลูกมัน ไปจะ
ไม่ นั่น มา โอ้โห
บัตร วี ไอ พี แล้ว
โอ้ย
ปัดจับมืออืม
โอ้ย หืม นางโชว์เชียว หืม หืม เป็นไง เป็นไง อ่าชอบไหมลูก อาหารลูกเหรออือหือมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย มาเพื่อกินเลยนะเนี่ย ตอนนี้เรามาทานอาหารเช้ากันนะคะทุกคน อร่อยไหมป๊า
มันมีพวกน้ำสลัดนะมันมี น้ำสลัดนะแอปเปิ้ล
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me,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  yeah. Life is a game that we play. I won't get away.
ค่ะ เงียบ
We can find a safe place within our company. Within our company.
Within our company, so come closer to me.
Come a little closer.
Mm-hmm. Close to me, to me, to me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me.
So come a little closer.